สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนนะครับ ใน channel YouTube Peter Boat มาอัปเดตข่าวกันนะครับ วันนี้วันที่ 14 กรกฎาคม 2565 เมื่อวานนี้ข่าวใหญ่เพียบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดตัวราฮีมสเตอร์ลิง การปิดดีลคาลิดูคูลิบาลีรวมไปถึงตอนนี้จะคุยกับเปรสเนลคิมเปมเบ้เพิ่มเติมต่อด้วยนะครับ รอฟังรายละเอียดจัดเต็มกันได้ แต่ว่าก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของผมก่อนละกันครับ เริ่มจากนี่เลยครับ ทัวร์ดูเชลซีกับปีเตอร์โบ๊ทนะครับ ใครอยากไปเชียร์เชลซีที่อังกฤษ super big match เจอกับลิเวอร์พูลทัวร์ Big Six สนามครบถ้วนทุกทีมเที่ยวจัดหนักจัดเต็ม inbox มาสอบถามรายละเอียดได้ที่ Facebook Fanpage ของปีเตอร์โบ๊ทเลยนะครับ ขอบคุณคอลล่าแอคครับ วิตามินลดสิวสูตรแพทย์ช่วยจัดการปัญหาสิวจากภายใน ไม่ว่าจะเป็นสิวอักเสบ สิวฮอร์โมน สิวอุดตัน หรือผิวหน้ามันก็ช่วยได้ ตัวนี้เม็ดเดียวลดสิวได้ทั้งตัวปลอดภัยมีอย.มีฮาลาลด้วย ปรึกษาปัญหาสิวแอดไลน์สแกน QR Code หรือว่ากดที่ลิงก์ด้านล่างก็ได้ บอกมาจากช่องของปีเตอร์โบ๊ทมีโปรโมชั่นพิเศษมอบให้ด้วยนะครับ ขอบคุณสิงห์ World of Football ครับ สปอนเซอร์อย่างเป็นทางการของปีเตอร์โบ๊ทแล้วก็ของสโมสรเชลซีด้วยนะครับ ไปกดไลค์แฟนเพจกันได้เลย มีคอนเทนต์มาฝากเพียบไม่ว่าจะเป็นบอลไทยหรือว่าบอลนอกฝากสิงห์ World of Football เอาไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณ Suzuki ด้วยนะครับ นี่ครับ Suzuki Swift Power Your Up Sport Eco Car เต็มพลังเครื่องยนต์หัวฉีดคู่ Dual Jet และแพลตฟอร์ม Hardtech เพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ ตอกย้ำความนิยมครับด้วยยอดขายในไทยกว่า 140,000 คันไปทดสอบด้วยตัวคุณเองที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศเลย แล้วก็ต้องขอบคุณยาแก้ไอตาขันตี ใครเจ็บคอไอมีเสมหะไปจัดกันได้ รวมถึงสมุนไพรธรรมชาติยาธาตุจอมทองแก้กรดไหลย้อน ขับลมในกระเพาะท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียดแน่นอาหารไม่ย่อย อยู่กับช่องปีเตอร์โบ๊ทมายาวนานกว่า 3 ปีแล้วนะครับ ไปอุดหนุนกันได้นะครับ เริ่มกันที่ Official นะครับเชลซีประกาศคว้าตัวราฮีมสเตอร์ลิงครับมาเสริมทัพอย่างเป็นทางการเมื่อวานนี้ โอ้โห แฟนเชลซีน่าจะอัดอั้นกันครับ เพราะว่าตอนที่ประกาศสเตอร์ลิงอ่ะประกาศได้แป๊บเดียว เว็บไซต์ล่ม แอปล่มครับ คนแห่เข้าไปดูกันเยอะมากนะครับ เมื่อวานนี้ก็เปิดตัวอย่างเป็นทางการไปแล้วตอน 5 ทุ่มบ้านเรานะครับ เชลซีก็บอกว่าเซ็นสัญญากันยาว 5 ปี ส่วนค่าตัวเนี่ยแต่ละสื่อบอกไม่ตรงกันครับ The Athletic UK บอกว่า 47.5 ล้านปอนด์จบเลยไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มแล้ว แมตต์ลอบอกว่ามี add-on นิดนึงครับ ที่จะทำให้แตะหลัก 50 ล้านปอนด์ฟาบริซิโอ โรมาโนบอกว่า 45 บวก 10 ล้านปอนด์นะครับ 10 นี่คือ add-on ซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่คนนะว่าจะเชื่อสื่อไหน เพราะว่าเป็นสื่อแบบ tier หนึ่งด้วยกันทั้งนั้นนะครับ ส่วนค่าเหนื่อยเนี่ยรับเป็นสถิติสโมสรแทนที่ลูกากู น่าจะหลัก 300,000 ปอนด์นิดๆนะครับ หลังจากที่เซ็นสัญญาครับ ราฮิมสเตอร์ลิงแกก็ให้สัมภาษณ์ด้วยนะ แกก็บอกว่า อย่างแรกผมรู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้ย้ายมาเชลซี ที่ผ่านมาผมอาจจะประสบความสำเร็จหลายอย่างในอาชีพ แต่ก็ยังมีความสำเร็จอีกมากมายที่ผมอยากจะได้ ผมตั้งตารอที่จะได้ทำแบบนั้นในสีเสื้อของเชลซี ภายใต้การคุมทีมของโทมัส ทูเคิลสำหรับผมแล้วลอนดอนเป็นบ้านของผมมาเสมอ คือแกโตที่ลอนดอนนะครับ สเตอร์ลิงยังบอกด้วยว่ามันวิเศษมากที่ได้เล่นต่อหน้าแฟนๆ ต่อหน้าเพื่อนๆ แล้วก็ครอบครัวทุกสัปดาห์ที่สนามกีฬาสแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับ เท่านั้นไม่พอครับ แกยังบอกด้วยว่ากำลังรอโอกาสที่จะได้เจอกับแฟนบอลโดยเร็วที่สุด ผมอยากขอบคุณท็อดโบลี่ ขอบคุณเคลียร์เลคแคปิตอลขอบคุณโทมัส ทูเคิลรวมถึงทุกคนที่ช่วยนำผมมาอยู่กับเชลซี ผมอดใจรอไม่ไหวละที่จะได้เริ่มต้นกับเชลซี มันถึงเวลาแล้วที่ผมจะสานต่อคำพูดตัวเองด้วยการทำผลงานให้ยอดเยี่ยมในสนามนะครับ ถือว่าพูดดีทีเดียว ส่วนท็อตโบลี่ครับ เสี่ยท็อตของเรานะ บอกว่าสเตอร์ลิงเป็นนักเตะที่คว้าแชมป์มาแบบต่อเนื่อง การเซ็นสัญญากับเขาถือเป็นการเสริมความแข็งแกร่งให้กับเรา เราดีใจที่เขากลับมาลอนดอนแล้วก็ร่วมทัพเชลซี เรากำลังรอที่จะได้เห็นพรสวรรค์ระดับโลกของสเตอร์ลิงและแน่นอนมันจะถูกแสดงออกมาให้ทุกคนเห็นที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ด้วยนะครับอ่ะนี่ก็คือภาพการเปิดตัวของราฮีมสเตอร์ลิงนะครับ ดูครับเสื้อ Great Player เนี่ย detail มันกริบเนี่ยตัวเดียวกับที่ปีเตอร์โบสใส่เลยนะครับ มันจะเป็นแบบเป็น detail ที่เสื้อแบบชัดเจนมากนะครับ สวยงามนะครับ ก็ยินดีต้อนรับครับราฮีมสเตอร์ลิงสู่ครอบครัวของเชลซีนะครับ ก็ถ่ายรูปเปิดตัวที่ลอสแองเจลิสสหรัฐอเมริกาเลยนะครับ ทีนี้ครับพอเปิดตัวปุ๊บ มันก็ต้องซ้อมปั๊บฮะโอ้โหเชลซีเปิดเผยภาพออกมาให้ชมกันนะครับ เป็นการลงซ้อมมื้อแรกกับเพื่อนร่วมทีมใหม่เชลซีนะครับ ก็ไปดูภาพกันหน่อยอ่ะบรรยากาศ อันนี้ต้องชมทางเว็บไซต์สโมสรอย่างหนึ่งนะครับ คือพออัปเกรดเว็บไซต์ใหม่แล้วเนี่ย รูปภาพสวย ภาพใหญ่ ภาพชัด แต่ก่อนจะเป็นภาพเล็กๆ แล้วแตกๆด้วยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้อัปเกรดใหม่เขาเปลี่ยนโฉมใหม่นะ ทั้งเว็บไซต์ทั้งแอปสโมสรเนี่ยถือว่าชัดเลยทีเดียวครับ นี่ครับ ยืนกับโอดอย รุ่นพี่รุ่นน้องร่วมชาตินะครับ ซ้อมกับริสเจม กับกัปตันเดฟ เซซ่าอาสเปริกวยต้านะครับ ดูเจมดูจะดีใจเป็นพิเศษนะ ก็เพราะว่าได้คนอังกฤษอีกคนนึงมาเล่นด้วยกัน แล้วก็เล่นทีมชาติอังกฤษด้วยกันมาอย่างสม่ำเสมอครับ นี่ครับสเตอร์ลิงกอดกับเอเมอร์สันปาเมรีด้วย แล้วก็ภาพต่อมาครับ นี่ครับเคเนดีเอ๊ะภาพนี้ลองมองดีๆ ข้างหลังนี่เหมือนอาร์มันโดโบรยาเลยนะ เพราะว่านิซ่าคินเซล่าบอกว่าบินมาพร้อมกันนะครับ แล้วก็ไปแจกลายเซ็นให้กับแฟนบอลด้วยนะครับ นะเป็น session การแจกลายเซ็น เห็นแล้วก็คิดถึงบรรยากาศเชลซีตอนมาไทยนะ อยากให้กลับมาไทยอีกบ้างนะครับ แฟนบอลในไทยจะได้แบบใกล้ชิดแล้วก็มีโอกาสขอลายเซ็นขอถ่ายรูปลักษณะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตอนฝึกซ้อมเนี่ยผมไปดูในคลิปของสโมสรมานะครับ มันมีตอนที่สเตอร์ลิงกำลังจะเริ่มซ้อม แล้วก็โทมัสทูเคิลเป็นคนพูดต้อนรับด้วยนะ โทมัสทูเคิลบอกว่าราฮีมจะเข้ามาเป็นเพื่อนร่วมทีมคนใหม่ของเรา เราจะให้การต้อนรับแบบอบอุ่น และพวกเราก็ happy ที่คุณย้ายมานะครับ ก็ดูแล้วสเตอร์ลิงน่าจะทันอยู่แล้วครับสำหรับเกม pre-season นัดแรกของเชลซีนะ เจอกับคลับอเมริกาวันที่ 17 เดือนนี้นะครับ ก็ถ่ายทอดสดทางแอป The Fifth Stand ของสโมสรก็ search เลยนะครับ THE The นะ แล้วก็เลข 5 TH นะครับ แล้วก็ Stand STAND ก็จะเจอเลยครับ โหลดมาดูกันได้ แล้วก็ผมเห็นทาง True ก็เหมือนจะถ่ายให้ชมเหมือนกันนะสำหรับ pre-season ของเชลซี ทีนี้ครับ เรามาดูกันต่อว่าทำไมเชลซีถึงต้องเอาราฮีมสเตอร์ลิงแล้วก็เบื้องหลังการปิดดีลเนี้ยมันเกิดขึ้นได้ยังไง มีข้อมูลสุด Exclusive มาฝากครับจากแซมลีนักข่าวสายแมนซิตี้ที่เป็น tier หนึ่งนะครับ tier หนึ่งของแมนซิตี้เลยจาก The Athletic UK แซมลีเขาบอกว่ากลุ่มเจ้าของใหม่เชลซีที่นำโดยท็อดโบลี่เนี่ยนะครับเขาเชื่อมั่นมาก ๆ ว่าโทมัสทูเคิลคือสมบัติล้ำค่าของสโมสรเลยกล้าให้อำนาจในการเลือกนักเตะ100%ซึ่งยืนยันได้เลยว่าทูเคิลเป็นคนเลือกราฮีมสเตอร์ลิงด้วยตัวเองแน่นอนนะครับ ตัวทูเคิลมีโอกาสได้คุยกับสเตอร์ลิงครับเพื่อกล่อมให้ย้ายมาอยู่กับเชลซีแล้วก็การกล่อมครั้งนี้เขาบอกว่าเกิดขึ้นตั้งแต่เดือนที่แล้วด้วยซ้ำไปนะครับสเตอร์ลิงเนี่ยประทับใจทูเคิลหลักๆ 3 อย่าง อย่างแรกคือทิศทางของเชลซีหลังจากนี้มันน่าจะมั่นคง เพราะว่าบอร์ดบริหารเปลี่ยนให้ทูเคิลมาตัดสินใจตลาด 100%นะครับก็รู้สึกว่าถ้าโค้ชได้ทำงานของตัวเองแบบเต็มๆเนี่ยมันน่าจะออกมา work นะครับ อย่างต่อมาคือเชิงแท็กติกครับเขาบอกว่าคุยกับทูเคิลแล้วรู้สึกว่าแท็กติกสร้างสรรค์มาก แล้วก็ประทับใจบทบาทของตัวเองที่จะได้เล่นกับเชลซี มีแผนงานชัดเจนนะทูเคิลทั้งระยะสั้น ระยะกลางแล้วก็ระยะยาว ส่วนความประทับใจอีกอย่างหนึ่งคือเขาบอกว่าสเตอร์ลิงชอบการพูดคุยกับโทมัสทูเคิลครับที่เป็นคนพูดจริงใจให้ความเคารพ แต่ด้วยความจริงใจกับความเคารพนั้น ก็ยังเต็มเปี่ยมไปด้วยความทะเยอทะยานด้วยนะครับ อันนี้คือ 3 เหตุผลหลักๆที่สเตอร์ลิงตอบตกลงมาอยู่กับเชลซีนะครับ ตัวสเตอร์ลิงเนี่ย มั่นใจนะครับว่าจะเป็นคนสำคัญของเชลซีได้ แล้วก็จะเพิ่มประสบการณ์ในห้องแต่งตัวด้วย นอกจากนี้ครับแซมลียังบอกว่าแม้เชลซีจะเคยชนะซิตี้ที่มีสเตอร์ลิงในปี 2021 ในนัดชิง UCL แต่ประสบการณ์คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกของเชลซีน้อยมากครับ นักเตะชุดนี้มีแค่ไม่กี่คนครับที่เคยได้สัมผัสแชมป์พรีเมียร์ลีกเช่นพวกก็องเต้ อลอนโซ อัสปิริโกเอตา รูเบน ลอฟตัสชีก แถมลอฟตัสชีกปีที่เป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกก็ไม่ใช่ตัวหลักด้วยซ้ำ ดังนั้นประสบการณ์แชมป์ลีกของสเตอร์ลิงเนี่ยตรงนี้จะเอามาช่วยเชลซีได้ ในมุมของนักเตะก็มองว่าเชลซีเป็นทีมที่ใช่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าถ้าจะหาทีมที่แบบคือเขาเคยเล่นมาทั้งลิเวอร์พูลทั้งซิตี้ที่เป็นทีมระดับท็อปอะถ้าจะหาทีมที่ย้ายและยังรักษาความกระหายของสเตอร์ลิงได้ มันก็ต้องเป็นเชลซี มันคือการหาความท้าทายใหม่ๆ จริงๆสเปอร์กับอาร์เซนอลก็อยากได้ แต่สเตอร์ลิงรู้สึกว่าไปเชลซีมันมีลุ้นไล่ล่าฟุตบอลรายการยุโรปด้วย แล้วก็เป็นโอกาสดีที่จะย้ายมาครับ หลังจากอยู่ซิตี้มานาน 7 ปี อันที่จริงสเตอร์ลิงเคยคุยกับบอร์ดซิตี้เรื่องไอเดียจะย้ายทีมมาสักพักแล้ว ตั้งแต่ปลายปีก่อนครับ มีคุยเรื่องที่บาร์ซ่าสนใจยืมตัวด้วยนะครับ อีกคำถามที่น่าสนใจคือนอกเหนือจากประสบการณ์ทำไมโทมัสทูเคิลถึงอยากได้สเตอร์ลิงมากๆ คำตอบคือทูเคิลผิดหวังกับฟอร์มตัวรุกเชลซีครับ ไม่ว่าจะเป็นคริสเตียนพูลิซิก คาลัมฮัสสันโอดอย ฮาคิมซีเยก ติโมแวร์เนอร์ ผู้เล่นเหล่านี้มีแค่โอดอยที่ราคาไม่แพงเพราะเป็นเด็กปั้น แต่คือฟอร์มไม่สมค่าตัวกันทั้งนั้นครับ ซึ่งตัวรุกเนี่ยโทมัสทูเคิลเหมือนกับให้เกรดสอบผ่านแค่เมสันเมาส์คนเดียวที่พอใจ นอกจากนี้ทูเคิลก็มองว่าสปีดและความเด็ดขาดของสเตอร์ลิงน่าจะช่วยเหลือเชลซีได้แน่ ทิ้งท้ายครับแซมลีจาก The Athletic UK ครับ เขียนบอกด้วยว่าเหมือนทูเคิลก็มีไอเดียอยากลองนะ อยาก test แผนหลัง 4 เหมือนกัน คือถ้าเล่น 4-3-3 สเตอร์ลิงก็น่าจะยืนเป็นปีกซ้าย ฮาแวร์ตซ์เป็นกองหน้า หรือถ้าเล่น 4-4-2 ก็ไปยืนหน้าคู่กับไคฮาแวร์ตซ์ได้ แต่บททดสอบสำคัญของสเตอร์ลิงคืออะไร คือโอเคแหละ คนชอบไปบูลลี่ว่าแกจบสกอร์ไม่คม ทั้งที่จริงๆสถิติการจบสกอร์ของสเตอร์ลิงดีมาก แต่แซมลีบอกว่าต่อให้จบสกอร์ดียังไงอ่ะ ไปเชลซีเนี่ยไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้ยิงจ่อๆเท่าที่ยิงกับซิตี้หรือเปล่า นะครับ นี่คือสิ่งที่ต้องพิสูจน์ตัวเองเหมือนกัน ก็ต่างคนต่างก็ต้องพิสูจน์อยู่แล้วครับ เป็นเรื่องปกตินะครับ นี่คือสิ่งที่แซมลีเขาเขียนมายาวมากครับ แล้วก็โอ้โหปีเตอร์โบ๊ทพยายามสรุป แล้วก็ย่อให้กระชับที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ โอเค จากสเตอร์ลิงผ่านพ้นไปนะครับ รอดูเขาเล่น มาดูอีกคนหนึ่งครับ ที่เป็นว่าที่นักเตะเชลซีครับ นั่นก็คือคาลิดูคูลิบาลีนะครับ ก็เมื่อวานนะครับ ตอนค่ำๆฟาบริซิโอโรมาโนครับ รายงานเองว่าเชลซีปิดดีลคว้าตัวคาลิดูคูลิบาลีแล้ว กองหลังของนาโปลี และโรมาโนใช้คำว่า here we go นะครับ บรรลุข้อตกลงกันทั้งหมดแล้วครับที่ 40 ล้านยูโรหรือว่า 34 ล้านปอนด์อันนี้คือตัวเลขรวม add-on แล้วนะจะไม่แพงไปกว่านี้แล้วนอกจากนี้ครับนาโปลีก็ตอบรับข้อเสนอแล้วด้วยนะครับคือตอนค่ำเนี่ยโรมาโน่บอกว่าเดี๋ยวรอเช็คเอกสารก่อนนะครับเพื่อให้ทุกอย่างมันเป็นทางการแต่ว่าตอนดึกโรมาโน่บอกว่าเอกสารเคลียร์หมดแล้วจบไปแล้วนะครับค่าเหนื่อยจะได้ปีละ10ล้านยูโรถ้าตีเป็นปอนด์ก็สัปดาห์ละ 160,000 ปอนด์นะครับจากนั้นครับจาลูก้าดิมาซิโอก็มีรายงานเหมือนกันจริงๆรายงานเวลาใกล้เคียงกันเลยแหละครับไม่ได้มีใครรายงานก่อนนะดิมาซิโอก็ยืนยันว่าปิดดีลแล้วครับคูลิบาลีจะเป็นนักเตะใหม่เชลซีแน่นอนรายละเอียดขั้นสุดท้ายจบแล้วตกลงทุกอย่างได้หมดแล้วนักเตะก็กำลังรอบินมาลอนดอนเพื่อตรวจร่างกายสัญญาเซ็นกันยาวครับ5ปีนะดิมาซิโอบอก5นะค่าตัว 32-34 ล้านปอนด์น่าจะสื่อว่าเงินต้น 32 ครับแล้วก็ add-on อีก 2 ล้านปอนด์รวมเป็น 4 ล้านปอนด์นะครับเท่านั้นไม่พอครับ จริงๆคือเดินทางมาแล้วด้วยครับมีภาพหลุดมาจากตุโต้เมกาโตเว็บครับว่า คาลิดูคูลิบาลีกำลังจะเดินทางจากอิตาลีมาที่ลอนดอนซึ่งถ้าเกิดดูจากกำหนดเวลาเนี่ยภาพนี้มันหลุดมาตั้งแต่ก่อนเที่ยงคืนอีกนะครับป่านนี้ถึงอังกฤษแล้วครับน่าจะถึงลอนดอนแล้วล่ะสำหรับคาลิดูคูลิบาลีนะครับไม่น่ามีปัญหาแล้วในการเดินทางมาซึ่งแมตต์ลอก็มาครับช่วงประมาณเกือบเที่ยงคืนครับ แมตต์ลอมา confirm อีกคนนึงครับว่าคูลิบาลีมาถึงลอนดอนเรียบร้อยนะครับค่าตัว34ล้านปอนด์นี่จะเป็นดีลที่2ต่อจากราฮีมสเตอร์ลิงแน่นอนแล้วก็จะทันการ pre-season ที่สหรัฐด้วยแต่ไม่ได้บอกนะครับว่าทันนัดแรกวันที่17เจอคลับอเมริกาไหมคือแมตต์ลอบอกว่าสเตอร์ลิงทันแน่นอน ส่วนคูลิบาลีก็ตามมาสมทบทันแน่นอนแต่จะทันนัดแรกไหมเดี๋ยวรอดูกันอีกทีสมมุติถ้าเกิดเร่ง Official ให้ได้ภายในวันนี้เนี่ยแล้วบินทันทีมันก็ไม่แน่ครับมองข้ามไม่ได้เหมือนกัน แมตต์ลอบอกว่าคูลิบาลีมีคิวตรวจร่างกายกับเชลซีในวันนี้นะครับจากนั้นจะบินตามไปสมทบกับเพื่อนที่ลอสแองเจลิสทันทีดิมาซิโอบอกเซ็น5ปีใช่ไหมแต่แมตต์ลอบอกว่าเซ็น4ปีนะครับแต่4ปีเนี่ยก็ถือว่าเป็นการฉีกกฎของเสี่ยหมีนะครับตามหลักเนี่ยถ้าอายุเกิน30ยุคเสี่ยหมีนะให้สัญญาเต็มที่ก็ปีถึง2ปีเท่านั้น นอกจากนี้ครับเชลซียังคาดหวังที่จะได้ตัวนาธานอาเก้มาจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยนะครับ หลังจากที่ตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกันได้แล้วแต่ยังตกลงค่าตัวกับซิตี้ไม่ได้ แมตต์ลอบอกด้วยนะครับว่าเชลซีเลือกที่จะเซ็นกับนักเตะที่แบบไม่น่าจะต้องปรับตัวยากเกินไปอย่างราฮีมสเตอร์ลิงเนี่ยคืออยู่อังกฤษอยู่แล้วเล่นทีมชาติกับริสเจมเมสันเมาส์คอนเนอร์กาลาเกอร์น่าจะสบายครับกับชีวิตในอังกฤษนะครับเป็นคนอังกฤษอยู่แล้วด้วย ส่วนคาริดูคูลิบาลีแม้จะไม่ใช่อังกฤษแต่ก็ไม่น่าจะปรับตัวยากเกินไปเพราะว่า เป็นคนชาติเดียวกับเอดูอาร์เมนดี้ครับเล่นทีมชาติเซเนกัลเหมือนกันเมนดี้คือประตูมือหนึ่งส่วนคูลิบารีคือกองหลังเบอร์หนึ่งของเซเนกัลเหมือนกันและไหนจะยังมีจอร์จินโญ่ด้วยครับคนนี้ก็เป็นอดีตเพื่อนร่วมทีมที่นาโปลีมาก่อนเพราะฉะนั้นเชลซีก็วิเคราะห์ดูแล้วครับว่าไม่น่าจะปรับตัวยากนะครับสำหรับคาริดูคูลิบารีก็อันนี้ไม่น่าพลาดแล้วครับถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ 95% แล้วครับเมื่อวานผมให้ 80 วันนี้ให้ 95 ครับมันเหลือแค่ตรวจร่างกายอย่างเดียวตรวจเสร็จก็ถ่ายรูปเซ็นสัญญาแค่นั้นจบนะครับนี่ก็จะเป็นดีลที่ 2 ต่อจากเชลซีส่วนอาเก้ก็ยังลุ้นๆอยู่นะครับคือเหมือนที่บอกไปตกลงเงื่อนไขส่วนตัวได้แต่ว่าตกลงค่าตัวกับแมนซิตี้ยังไม่ได้และยังไม่จบครับเชลซีจะไม่ได้เซ็นแค่คูลิบารีกับสเตอร์ลิงนะครับรวมไปถึงอาเก้จะเซ็นเปรสเนลคิมเปมเบ้ด้วยครับอยากได้ได้ไม่ได้ไม่รู้ล่ะแต่เชลซีอยากนะครับ ข่าวนี้นะครับในเนื้อข่าวของแมตต์ลอที่เขียนถึงคูลิบารีก็มีพูดถึงครับบอกว่าโทมัสทูเคิลอยากได้เซนเตอร์ฮาล์ฟ3คนเลยทีเดียวอีกคนที่สนใจก็คือเปรสเนลคิมเปมเบ้กองหลังของปารีสแซงต์แชร์กแมงที่เคยร่วมงานกับโทมัสทูเคิลมาก่อนนอกจากนี้ครับในข่าวแมตต์ลอใช้คำว่า big fans หรือว่าแฟนตัวยงอีกแล้วจ้านะครับเพียงแต่ความพีคคืออะไรความพีคคือคำว่าไอ้แฟนตัวยงหนนี้ไม่ได้บอกว่าเป็นแค่ทูเคิลแต่เป็นแฟนตัวยงทั้งทูเคิลและเตียโกซิวาดูทรงแล้วก็คงปรึกษากันครับระหว่างทูเคิลกับซิวาและดูแล้วทั้งคู่ชอบเปรสเนลคิมเปมเบ้ นะครับต่างเป็นแฟนตัวยงของคิมเปมเบ้เลยทีเดียวจ้านะฮะ ขณะเดียวกันครับเดวิดออนสตีนครับ tier หนึ่งอีกคนครับรายงานบอกว่าเชลซีกำลังเจรจากับเปแอสเชเรื่องดีลคิมเปมเบ้จริง เป็นที่เชื่อกันว่าเปแอสเชพร้อมขายกองหลังวัย 26 ปีรายนี้ออกไปด้วยถ้าได้ค่าตัวตามที่ต้องการ ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีการตกลงใดๆทั้งนั้นแต่เชลซีกำลังคุยอยู่อยากได้เอามายืนเป็นเซนเตอร์ตัวซ้ายส่วนยูเวนตุสครับก็มีการติดต่อกับเปแอสเชเพื่อแสดงความสนใจเหมือนกันไม่รู้ว่าจะหาคนไปแทนที่มาตายเดอลิกหรือเปล่าซึ่งตอนนี้เดอลิกเนี่ยเต็งก็เป็นบาเยิร์นมิวนิกนะครับผมว่าเผลอๆบางทีที่เชลซีมาเร่งคูลิบารีกับคิมเปมเบ้ขนาดนี้ก็เพราะดูแล้ว อาจจะแบบมองว่าเดอลิกจะเสร็จบาเยิร์นหรือเปล่าแล้วก็เชลซีไม่น่าจะสู้ค่าตัวเพราะว่ายูเว่ตั้งค่าตัวไว้สูงมากเหมือนกันครับสำหรับเดอลิกนะครับคิมเปมเบ้เนี่ยออนสตีนบอกว่าประสบการณ์ไม่น้อยนะครับเล่นลีกเอิงไป151นัดแล้วก็ยืนยันเหมือนกันครับออนสตีนบอกว่าจะเอา3คนคูลิบารีอาเก้แล้วก็คิมเปมเบ้ จนพออ่านแบบนี้ผมก็คิดนะว่าเอ๊ะตอนแรกผมคิดว่าถ้าเอาอาเก้ไม่น่าเอาคิมเปมเบ้เพราะว่าสรีระไม่ได้หนีกันแล้วก็ถนัดเท้าซ้ายเหมือนกันทั้งคู่ไงเป็นเซนเตอร์ถนัดเท้าซ้ายเดี๋ยวมันจะทับกันหรือเปล่าแล้วเราก็ยังมีพวกรีไวโควิลมีมาลองซาพวกนี้อยู่ก็เลยจะเอาตัวเท้าซ้ายมาถมกันเยอะทำไมแต่สุดท้ายเชลซีจะเอาอ่ะ บางทีอาจจะเป็นแบบผมว่านะถ้าได้ทั้งคิมเปมเบ้ทั้งอาเก้นะอาจจะเป็นแบบว่าตัวจริงคนหนึ่ง rotation คนหนึ่งและไอ้ rotation ที่ว่ามาเนี่ยอาจจะคอยช่วยเหลือเตียโกซิวาบางโอกาสบางทีโทมัสทูเคิลอาจจะมองแบบนี้ก็ได้อาจจะเป็นคนหนึ่งที่ต้องแบบคอย cover ทั้งเซนเตอร์ตัวซ้าย แล้วก็เซนเตอร์ตัวกลางอารมณ์ประมาณนี้ก็ได้ ค่าตัวเนี่ยยังตอบได้ยากนะครับ คือสื่อ tier 1ยังไม่ได้บอกค่าตัว แต่เว็บไซต์ Transfer Market เนี่ยประเมินราคาไว้ที่ 34 ล้านปอนด์ เพราะว่าเหลือสัญญา 2 ปี เท่ากับคูลิบารี่เลย อย่างไรก็ตามครับ แม้ว่า tier 1จะยังไม่ได้บอกค่าตัว แต่มีสื่อ tier 2ครับ อย่างมิเกลเดลานี่ครับจาก The Independent บอกว่า PSG ตั้งค่าตัวไว้โหดมากครับ ของเงินต้น 50 ล้านยูโร add-on อีก 10 ล้านยูโร รวมแล้ว 60 ล้านยูโร ถ้าตีเป็นปอนด์ก็ 51 ล้านปอนด์ แต่เชลซีมองว่ามันควรถูกกว่านั้นครับ เชลซีเนี่ยประเมินราคาคิมเปมเบ้ไว้ถูกกว่าที่ PSG ตั้งถึง 20 ล้านยูโร เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดว่าประเมินแบบนั้นนะครับ ให้เราคำนวณแบบนี้นะฮะ ให้เอา 60 ของ PSG เป็นเงินที่ตั้ง แล้วลดไป 20 ก็จะเหลือ 40 ล้านยูโร ดังนั้นนี่คือตัวเลขที่เชลซีมองเอาไว้นะ ว่าคิมเปมเบ้ควรมี 40 ล้านยูโร เป็นปอนด์คือเท่าไหร่ก็ 34 ล้านปอนด์ นะครับ 34 ล้านปอนด์ก็ตัวเลขเท่ากับที่จะไปเอาคาริดูคูลิบารีเลยครับ ตัวเลขประมาณนี้ อันนี้คือที่เชลซีมองไว้ แต่ PSG เขาอยากได้ 51 เชลซีสน 34 PSG อยากได้ 51 อันนี้คือข่าวที่ มิเกลเดลานี่เขาบอกนะครับ อันที่จริงมีจาก The Guardian นะครับ โดยนักข่าวเบนเจคอบส์บอกว่าเชลซียังจับตาชูสกุนเดกับเกรซันเบรเมอร์กองหลังของโตริโน่ด้วย เบรเมอร์เนี่ยปีที่ผ่านมาเล่น top form มากนะครับ คนชมกันเยอะมาก แต่ว่า เจคอบสไตเบิร์กก็ประมาณหนึ่งนะก็แม่นนะ แต่ผมว่าประมาณ tier 2นะครับ ส่วนพวกนักข่าว tier 1อย่างออนสตีนอย่างแมตต์เราอ่ะไม่ค่อยพูดถึงชื่อกุนเด้แล้วนะ แล้วก็เบรเมอร์เนี่ยก็ไม่ค่อยเห็นนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไง ถามว่าชอบไหมเปรสเนลคิมเปมเบ้ ส่วนตัวผมรู้สึกกลางๆนะครับ รู้สึกกลางๆ ก็ไม่ได้ anti นะ ผมรู้สึกเพราะว่าจากที่เคยดูเขาเล่นกับทีมชาติฝรั่งเศส ดูกับเปแอสเชผมว่าแกไม่แย่นะเปรสเนลคิมเปมเบ้ก็เป็นตัวหลักของเปแอสเชอยู่ แต่ก็ไม่ได้เก่งเวอร์แบบว้าวขนาดนั้นไง ผมถึงก็แบบกลางๆอ่ะ ไม่ได้ชอบเวอร์ ไม่ได้แบบ anti อ่ะ feel เหมือนไปเอาสเตอร์ลิงมาประมาณนี้เลยนะครับ แต่อย่างคูลิบารี่เนี่ยส่วนตัวผมค่อนข้างชอบนะครับ แต่ไม่ได้อคติอะไรอยู่แล้วครับสำหรับคิมเปมเบ้ก็ถ้าทูเคิลเลือก ถ้าทูเคิลถูกใจนะฮะก็ตามนั้นนะครับ ก็รอดูกันต่อนะครับ แต่ว่าปีเตอร์โบ๊ทแอบไปซื้อตัวในฟีฟ่าออนไลน์4ไปแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวขาดตลาดไปซื้อมาก่อน ปิดท้ายครับ เรื่องน่ากังวลของรีวายโควิลครับ คือพอจะเอาเซนเตอร์ 3 คนโควิลก็ต้องคิดถึงอนาคตถูกไหมครับ มีรายงานจากโรมาโน่บอกว่าเชลซีกับรีวายโควิลกองหลังดาวรุ่งของเราเนี่ยจะตัดสินใจร่วมกันในอีกไม่ช้า เชลซีจะเอา 3 นักเตะก็เลยมีความคิดแบบอยากจะย้ายทีมแบบถาวร โอ้โห คือผมมองแบบนี้ ผมมองว่า ผมวิเคราะห์ไปแล้ว ถ้าเสียกัปตันเดฟไปอีกคนหนึ่งนะ เซนเตอร์ของเชลซีมันจะเหลือใคร มันเหลือซิลวา เหลือชาโลบา เหลือมาลองซา นะครับ ได้คูลิบารี แล้วถ้าได้อาเก้ ได้คิมเปมเบ้มีโควิลอีกเนี่ย มันเจ็บครับมันต้องปล่อยคนหนึ่งครับมันต้องปล่อยคนหนึ่งมันจะเยอะไปซึ่งเผลอๆคนหนึ่งไม่พออาจจะ 1-2 ด้วยซ้ำตอนแรกผมก็คิดนะว่าเอ๊ะมาลองซาเนี่ยผมพูดตั้งแต่ตอนจบฤดูกาลแล้วนะว่ามีโอกาสปล่อยยืมตัวหรือเปล่าเพราะว่าเลเวลยังไม่ค่อยพอนะครับอาจจะต้องไปเก็บประสบการณ์เพิ่มเติมเหมือนแต่ข่าวก็เงียบนะสุดท้ายเหมือนข่าวคนที่จะต้องออกเนี่ยมาเป็นรีวายโควิลซึ่งโหแฟนบอลในโซเชียลเสียดายครับคือเขาบอกว่าคนนี้คือ wonderkid มากเลยนะมีโอกาสพัฒนาเป็นระดับเดียวกับริสเจมแบบเมสันเมาท์ที่ขึ้นมาเป็นตัวจริงเชลซีในอนาคตได้เลยนะเพราะฉะนั้น คนไม่อยากให้ขายครับเต็มที่คือแบบเขาบอกกันว่าแค่ว่ายืมตัวดีกว่าไหมแต่เหมือนใจนักเตะก็คงแบบถ้าย้ายก็คงอยากย้ายถาวรมากกว่าเพราะว่ามันก็มีหลายคนที่ออกจากเชลซีแล้วไปเป็นตัวหลักทีมอื่นได้ไงเช่นตาริกแลมตี้เอยทีโน่ลิฟราเมนโต พวกเนี้ยแทมมี่เอบราแฮมพวกเนี้ยนะครับก็เดี๋ยวติดตามข่าวกันต่อแต่โดยส่วนตัวผมนะอย่าเพิ่งรีบตัดสินใจอ่ะผมอยากให้ทูเคิลดูฟอร์ม pre-season ก่อนอ่ะดูเน้นๆไปเลย pre-season แล้วค่อยเลือกนะครับว่าใครควรอยู่ใครควรย้ายหรือใครควรปล่อยยืมตัวอย่าเพิ่งรีบตัดสินใจขนาดนั้นนะครับอ่ะนี่คือข่าวสารที่นำมาฝากกันในวันนี้นะครับก่อนจากไปขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีอีกครั้งครับทั้งยาแก้ไอตาขันตีกับสมุนไพรธรรมชาติยาธาตุจอมทองนะครับขอบคุณคอลาแอคครับวิตามินลดสิวสูตรแพทย์มาจากช่องปีเตอร์โบ๊ทมีโปรโมชั่นพิเศษด้วยขอบคุณสิงห์ World of Football ครับไปกดไลค์แฟนเพจกันได้เลยนะครับมีคอนเทนต์มาฝากเพียบเป็นสปอนเซอร์อย่างเป็นทางการของเชลซีด้วยนะครับขอบคุณ Suzuki Swift Power Your Up นะครับการันตียอดขายในไทยกว่า 140,000 คันแล้วด้วยนอกจากนี้ถ้าเกิดใครอยากไปเชียร์เชลซีที่อังกฤษกับปีเตอร์โบ๊ทไปดูนักเตะตัวท็อปๆเล่นกันเนี่ย inbox มาสอบถามรายละเอียดที่ Facebook Fanpage ได้เลยนะครับช่วงนี้ปีเตอร์โบ๊ทขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกคนที่มาติดตามรับชมกันถ้าหากผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยสวัสดีครับ บ๊ายบาย